วิธีที่จะเอาคิ้วออกไปเนี่ยแน่นอนว่าต้องเลเซอร์นะฮะเลเซอร์นี่คือปลอดภัยแล้วก็ทำงานต่อได้ง่ายสะดวกที่สุดหมายถึงตัวช่างเองนะครับก็จะทำงานต่อไปได้หรือแก้คิ้วเนี่ยมันจะง่ายมากเพราะฉะนั้นนะโอมจะแนะนำลูกค้าเสมอว่าไปเลเซอร์กับคุณหมอ skin นะครับ สวัสดีครับอาจารย์โอมนะฮะหรือที่ใครๆเรียกว่าอจอนะฮะอจอคือย่อมาจากอาจารย์โอมนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เปิดร้านนะฮะที่สาขา1นะครับที่เกษตรนวมินทร์นะครับก็คือ search ได้เลย Secret Ohm Eyebrow แล้วก็สาขา 2 ตอนนี้บินไปเปิดที่อเมริกาฮะลาสเวกัสนะครับก็กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ฮะน่าจะประมาณเดือนหน้าน่าจะเสร็จแล้วนะ จะบอกก่อนว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยทรงคิ้วเนี่ยมันไม่ได้มีหลากหลายเหมือนตอนนี้นะครับก็คือจะมีแค่ไม่กี่ทรงไม่สมัยก่อนเขาไม่ฮิตทรงตรงด้วยซ้ำฮะก็จะมีแต่ทรงโค้งนะครับทีนี้ทุกคนก็จะดูเป็นบล็อกเดียวกันหมดเลยก็คือเป็นทรงโค้งหมดเลยทีนี้ตอนเนี้ย วิวัฒนาการนะฮะแฟชั่นหรือมันจะมีเทรนด์การแต่งหน้าใหม่ๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะ คิ้วมันก็เลยมีการเพิ่มทรงนอกจากจะเป็นทรงโค้งทรงตรงตรงแบบหางตกตรงแบบหางเปิดคือมันจะมีหลายแบบมากครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าเรื่องทรงคิ้วเนี่ย โอมเนี่ยกับช่างทุกคนในทีมงานในร้านเนี่ยจะมีการแนะนำลูกค้าก่อน คือถ้ามันสวยอยู่แล้วลูกค้าไม่มาแน่นอนนึกออกใช่ไหมถ้าทรงเก่ามันสวยเขาก็จะไม่มาแก้เขามาแก้เพราะว่าทรงเก่ามันไม่สวยวิธีที่จะเอาคิ้วออกไปเนี่ยแน่นอนว่าต้องเลเซอร์นะฮะเลเซอร์นี่คือปลอดภัยแล้วก็ ไปทำงานต่อได้ง่ายสะดวกที่สุดหมายถึงตัวช่างเองนะครับก็จะทำงานต่อไปได้หรือแก้คิ้วเนี่ยมันจะง่ายมาก
ตัวโปรแกรม PicoWay นะครับถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการลบรอยสักโดยเฉพาะนะครับด้วยคลื่นพลังงาน PicoWay ที่มีความละเอียดเยอะที่สุดในโลก สามารถที่ทำลายเม็ดสีได้หมด โดยที่ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นนะครับโดยเฉพาะรอยสักคิ้วเนี่ยสามารถลบได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นรอยสักคิ้วเก่า รอยสักคิ้วแบบ3มิติ หรือรอยสักคิ้วแบบใหม่ล่าสุดนะครับสามารถที่จะลบให้หายไป 100% โดยที่ไม่ทิ้งรอยแผลเป็น และที่สำคัญก็คือว่าหลังทำเนี่ยขนคิ้วยังปกตินะครับไม่มีร่วงไม่มีขาวนะครับหลังลบรอยสักคิ้วนะครับคนไข้ก็จะเห็นเลยว่า reaction หลังลบเนี่ยจะขึ้นมาเป็นสีขาวๆก่อน โดยที่ขนคิ้วเนี่ยยังคงอยู่ปกตินะครับนะรอยสีขาวๆเนี่ยหลังจากผ่านไปประมาณ 1-2 ชั่วโมง จะขึ้นมาเป็นรอยสีแดงนะครับนะซึ่งรอยสีแดงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยรอยสีแดงก็จะหายไป โดยปกติแล้วหมอก็จะจ่ายตัวยาที่ลดการอักเสบ คนไข้ก็จะไม่ได้มีอาการใดๆหลังทำนะครับ แล้วก็เราก็จะนัดมาอยู่ประมาณสัก 1 เดือนเพื่อมาทำการลบต่อครับ
เพราะฉะนั้นโอมจะแนะนำลูกค้าเสมอว่าไปเลเซอร์กับคุณหมอ skin นะครับเพราะว่า ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยคุณหมอเขาเรียนมาโดยตรงเขาจะรู้วิธีการรักษาเขาจะรู้วิธีการจ่ายยาให้แต่อย่างที่โอมบอกคือถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยช่างสักคิ้วเนี่ยเราไม่ได้เรียนเรื่อง skin มาโดยตรงเราอาจจะแก้ไขปัญหาได้ไม่ดีเท่าคุณหมอ